สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ต้องไปสาระแนอยากเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขา อยากมีซีน เต๋าทีวีพูลฟาดตอนอไม่ต้องมาสาระแน จากกรณีดราม่าอิงฟ้าวราหะกับณวัฒน์อิสระไกรศีลซึ่งทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีการปรับข้อตกลงใหม่เกือบจะทั้งหมดโดยสรุปคร่าวๆดังนี้ สรุปไลฟ์บอสณวัฒน์หลังจากคุยกับอิงฟ้าวราหะ หนึ่ง ประชุมกันหลายฝ่ายในบริษัทเป็นเวลาสามชั่วโมงกว่า สอง อิงฟ้ายอมรับว่าได้ไปอุบลและสิงคโปร์กับพี่สาวและตอนอจริง สาม อิงฟ้ายอมรับคุยกับตอนอจริง สี่ ติเรื่องระเบียบวินัยไปเยอะ ห้า ห้ามให้ญาติรับงานให้ทุกงานต้องผ่านบริษัท หก เตือนเรื่อง donate ที่ผ่านมาต้องตรวจสอบได้คนที่ donate สามารถเรียกดูได้ เจ็ด ไม่เห็นด้วยกับเรื่องความรักกับตอนอมีหลักฐานข้อมูลให้ไปพิจารณา แปด พี่ซันห้ามโกหกหรือไม่ยอมพูดยังสามารถให้มาช่วยอิงฟ้าได้ เก้า ขอความร่วมมืออิงฟ้าไม่โพสต์อะไรที่ใช้อารมณ์มากเกินไป สิบ อิงฟ้าขอโอกาสไปต่อขอปรับตัว สิบเอ็ด อิงฟ้าจะขึ้นกับพี่ณวัฒน์โดยตรงทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานต้องไลน์บอกตลอดเวลาวันไหนจะไปสังสรรค์ให้ไลน์บอกพี่ณวัฒน์ว่าไปกับใครที่ไหน สิบสอง การรับงานเปลี่ยนทั้งทีมรับพนักงานใหม่มาดูแลอิงฟ้าโดยตรง สิบสาม ฝ่ายการเงินปรับอิงฟ้าในส่วนของงานที่ไปส่งเสริมการขายให้บางแบรนด์โดยที่ไม่ผ่านทางบริษัท สิบสี่ พรุ่งนี้อิงฟ้าไปตรวจสุขภาพ สิบห้า การซ้อมต้องจริงจังตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป สิบหก บอกอิงฟ้าไปแล้วการตัดสิน เอ็ม จี ไอ ขึ้นอยู่กับหน้างาน สิบเจ็ด อาจให้โกโก้ไปนอนกับอิงฟ้าเพื่อไม่ให้ใครเข้ามายุ่ง โดยล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปของเต๋าทีวีพูลพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าบุคคลที่สามไม่ควรเข้ามายุ่งไง ก็เพราะว่าบอสพูดถูกแล้ว ตอนที่น้องยังไม่ดัง ตอนที่น้องยังเป็นหนี้เป็นสิน ตอนที่น้องเขาออกมาจากค่ายเก่าทำไมไม่มารักเขาล่ะ มารักกันตอนที่เขามีชื่อเสียงแล้วอะ น้องโด่งดังไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็พูดถูกอะ ผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน เขาก็จะรู้ว่าเข้ามาในสถานะเกาะดัง เข้ามาในสถานะอยากเป็นผู้จัดการ เข้ามาในสถานะของคนที่แบบว่าอยากจะสร้างกระแส ทำไมเขาจะดูกันไม่ออก คนจะมีความรักไม่ผิด แต่ไม่ควรจะมาเปิดตัว ไม่ควรเอารูปไปลงโซเชียล ถ้าคุณเอาลงโซเชียลนั่นหมายถึงคุณมาเกาะเขาดัง คุณมาหารับประทานกับเขา แล้วทำไมต้องมีประเด็นก่อนช่วงที่ไปแข่งที่อินโด คือตอนนี้มันเริ่มว่าง สองถึงสาม วัน ถามว่าพี่ณวัฒน์เขาโกรธอิงฟ้าไหม เขาไม่ได้โกรธอิงฟ้า เพราะพี่ณวัฒน์เขาพูดเลยว่าเขาไม่ได้โกรธอิงฟ้า แต่เขามีความรู้สึกที่ว่าแม่นี่เนี่ยเข้ามาทำอะไรตอนนี้ แล้วสาวหล่อหลายคนไปฉกเด็กของพี่ณวัฒน์นักต่อนัก บุคคลที่สามควรทำตัวอย่างไร ต้องห่างๆ ต้องห่างๆ รอให้เขาประกวดจบก่อน จบจากตำแหน่ง รอให้เขาไม่มีงาน จะเปิดตัวอะไรก็ทำไป มันไม่มีอะไรแล้ว จะเปิดตัวก็เปิด ไม่ใช่เขากำลังดังอยู่มาเปิดตัว นั่นหมายความว่าอยากดัง อยากเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขา อยากมีซีน เขาอยู่ที่สัญญาของพี่ณวัฒน์ ไม่ต้องไปสาระแน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ